สวัสดีค่ะ มาพ้อกับช่องคนน้ำพองค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พาพี่น้องย่างเลาะตลาดแลงเป็นตลาดแลงอยู่บ้านอยู่บ้านกกค้ออำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะเด้อค่ะเป็นแลงมื้อวันที่สิบเจ็ดของเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องย่างเลาะตลาดแลงเนาะค่ะเนาะค่ะเลาะไปนำกันค่ะไปหาเบิ่งของกินแลงมื้อนี้พี่น้อง
บ่ไผไผก็พ่อกันพ่อปันกัน
ปลาร้า เหลืออยู่หน่อยๆสิเบิดแล้ว อันนี้ อันนี้ อันนี้แกงไส้เห็ดที่ออกสมๆนะแม่เนาะ อันนี้เป็นผักออบแอบค่ะพี่น้องผักออบแอบ เคยกินบ่ผู้ใดเคยกินบ่นี่
เออผักออบแอบ แกงแกงใส่เห็ด
ผัก อันนี้มันเป็นผักธรรมชาติหรือผักปลูกแม่
ผักธรรมชาติ
ที่เป็นผัก เป็นผักธรรมชาติค่ะพี่น้องค่ะ
ว่าอยากให้ดับแนวก็เอามาปลูกไว้
เออ เป็นผักธรรมชาติค่ะพี่น้องใส่แกงใส่เห็ด อันซอยนี่เป็นซอยบ้านซอยของกินบ้านๆเด้อค่ะเด้อ เป็นซอยของกินบ้านๆค่ะพี่น้องค่ะ คนหลายหลายตลาดแลงนี่ค่ะ มันสิมีซุมื้อเนาะกันโอ้มันสิมีสองมื้ออาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งสิมีอยู่สองมื้อมีอยู่ มื้อวัน พุธกับมื้อวันเสาร์ค่ะพี่น้องค่ะเป็นมื้อวันพุธกับมื้อวันเสาร์แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันพุธวันพุธที่สิบเจ็ดของเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคนน้ำพองพาพี่น้องย่างเลาะตลาดแลงมื้อนี้ค่ะย่างเลาะตลาดแลงเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะซอยนี้สิเป็นซอยอาหารบ้านซอยของกินบ้านๆเนี่ยค่ะนี่ ก็เป็นซอยของกินบ้านๆ อันนี้ก็สิเป็นเห็ดตะไคร้ป้าดพี่น้องเอ้ยเห็ดตะไคร้จานละจานละร้อย มีตะกี้เห็ดไข่ล้วนๆเลยค่ะ อันนี้สิเป็นเห็ดขอนขาว อันนี้สิเป็นเห็ดปลูกเนาะค่ะเนาะค่ะเห็ดปลูกถุงละห้าสิบบาทยี่สิบบาทค่ะพี่น้องค่ะเก็บภาพบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศตลาดแลงค่ะตลาดแลงให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ เป็นยังไงค่ะคุณน้อง ผักค่ะพี่น้องผักผักสด ผักสดสด มีสูแนวผักเลย ข้าวโพดกับมีตัวนี้ ฮะ คนมาท้ายเอาความรอให้เพิ่นแน่ว่าสั่นรอไปค่ะพี่น้องรอไป <laughs> ข้าวโพดค่ะพี่น้องข้าวโพด ผักสดสดค่ะพี่น้องค่ะเป็นผักพื้นบ้านเนี่ยกันนี่ค่ะผักพื้นบ้าน ค่ะ ปลาแห้งหน่อไม้ต้มบรรยากาศ บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะค่ะบรรยากาศเอานานี่ก็ยังมีไข่มดแดงอยู่ที่แม่
จ้า
ไข่มดแดงไข่น้อยมันเนาะไข่น้อยมัน
นี่อยู่จ้า เออไข่ผากมันเราไปซีดเบ็ดอันละสี่สิบ
อันอันเท่าใดล่ะแม่ โอ้เขาจะเอานี่ที่ไปใส่เบ็ด
เรียกแล้ว ซีดเบ็ดซีดเบ็ดเอาซีดเบ็ดไปเช็งแหม
เออโอ้เอาไข่มดแดงติใส่
เออไข่มดแดงใส่ยาง
ติ อืมบ่เคยไปซิดจักเทียดอกเห็นแต่เขาเจ้านั่งอยู่หอกเจ้าว่าเขาเจ้าเอาเงียหยัง
นี่ละเนี่ยนี่ละ
ติ อืม ค่ะบรรยากาศบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะพี่น้องอุ้ยพี่น้องเอ้ย อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนหยังอ่อนซ่อนผักกะแยง อ่อนซ่อนผักกะแยงว่ามันยาวมันงามอุ้ยพุ่นยาวอาดลาดเลย
โอ้เอาผักกะแยงตัวนั้น
ผักกะแยงได้ไหมไปแกงใส่หน่อไม้ไล่เข้ากันคัก
อยู่เนี่ยน่ะบ่ปลูกไว้อยู่
เด้อันนี้ผักกะแยงธรรมชาติบ่เป็นผักกะแยงปลูกแม่นทงหน้าบ่นางน้ำทงหน้าแม่นบ่เกิดเองแม่นบ่ จ้า ค่ะบักฮวงค่ะพี่น้องค่ะ ผักพื้นบ้านผักพื้นบ้าน ถั่วผักบุ้งโอ้ยซุปซุแนวผักค่ะพี่น้องแม่บัก อาดบักแตงบักแตงขาวมางามพอแท้ บักแตงขาว หน่อไม้ทุบให้พร้อมดีตัวบ่แกงมาให้พร้อมนี่ จานเท่าใดแม่หน่อไม้ทุบนี่ เป็นหน่อไม้อีหยัง โอ้หน่อไม้ไลหน่อไม้ไลทุบมาให้พร้อมเลย ไปฮอดกันยองอย่านางใส่เลย กล้วยสดกล้วยผัก ผักพื้นบ้านเนาะอันนี้กันนี่อันนี้เท่าไหร่นี่น้ำยานางนี่
ห้าบาทสิบบาท
โอ้ยขวดละห้าบาทขวดละสิบบาทค่ะพี่น้องค่ะน้ำยานางบ่ได้ยองยากดอก บรรยากาศยามมื้อแลงค่ะเก็บภาพบรรยากาศตลาดยามมื้อแลงซอยนี่คนหลายค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นแนวกินบ้านๆซอยนี่คนหลาย ผักกัญญาหน่อไม้ ปูปูสดค่ะพี่น้องนี่ปู ปูสดสดเลย อืม ของกินบ้านๆหลายคักค่ะพี่น้องของกินบ้านๆหลายหลาย อันนี้ก็สิเป็นปูคือกันเพิ่นขังไว้นี่ยัวๆอยู่นี่ เทิงปู เห็ดนี่ล่ะเห็ดมันเกิดอยู่นี่ล่ะเห็ดนี่บ่ได้ไปเก็บไกลยาก พุ่นน่ะกำลังล้านตัวรวยตัวรวยอยู่ทางหลังพุ่นแม่นเบิดเลยว่าพุ่นเป็นกะตามาเลย พุ่นกำลังล้างอยู่พุ่นก็เห็ด เห็ดรวมจานละยี่สิบบาทกินกับบ่หมดยี่สิบบาทบ่แม่
ยี่สิบบาทสามจานห้าสิบ
โอ้ยยังมีสามจานห้าสิบบาทอีกอยู่พี่น้องเอ้ยแล้วบางแน่พุ่นจานละยี่สิบบาทสวยๆงามๆเอาโลดมื้อนี้คนน้ำพองไปหาได้อยู่สามดอกอยู่ในกระตานั่นน่ะ ย่างจนว่าขึ้นโคกจนว่าปวดขาได้ลงมาซื่อๆได้ลงมาซื่อๆมื้อนี้ไปฮอดแต่บ่ได้ พากันไปกินข้าวโคก บรรยากาศ บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้องครับบรรยากาศยามมื้อแลง จิหรีด จิหรีดสด อุ้ยพุ่นน่ะลูกสาวลูกแม่ค้าพุ่นทานางดูสวยงามสวยงาม <laughs> กับบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะค่ะเก็บภาพบรรยากาศยามมื้อแลงคนหลายหลายซอยนี่ค่ะตลาดนี่คนหลายตลาดนี่คนหลายค่ะพี่น้องคนหลาย เขาเก็บภาพบรรยากาศตลาดแลงให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่ามื้อนี้ค่ะซุมื้อเลาะตลาดเช้ามื้อนี้เลาะตลาดแลงอีแม่ละฝันให้พร้อมตัวนี้บักคุงเฮิม แม่คือบ่เอาปลาแดกโนงมาแถมเขาเจ้านำ
บ่
ปลาแดกโน่งกับบักกอกตัวมาแถมก็เจ้าพร้อม
แม่นอยู่แม่ถ้ามีไป
จ้าจิหลีด จิหลีดขวไปนี่จ้า
คั่วแล้วค่ะสุกแล้วกินได้เลย
ขวแล้วพร้อมกินได้เลยกินได้เลยพร้อมกินเลย
ค่ะคั่วแล้วค่ะ
บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะค่ะโอ้ยพุ่นน่ะอีแม่ละว่าซิมได้พร้อมพุ่นนี่กิเลสพุ่น ซิมได้พร้อมพุ่นเลย เลาะตลาดไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะค่ะเลาะไปน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะเลาะไปน้ำกัน เบิ่งอีแม่ละตักหยังบาดนี่ พี่เฮ็ดเจ้านี่ก็คือกันพุ่นกองโจโก้อยู่พุ่น อันนี้ตักเทิงปลาแดกนี่ตักซื่อๆอย่าเฮ็ดน้ำลายเหียพร้อมเด้อ บ่แม่นหยังเด้คนไทยอยู่นี่น้ำลายสิเหียมันถือกินมันหอม หิวฮอดข้าวพร้อมพุ่นน่ะบ่แม่นธรรมดา หิวข้าวพร้อม
แก้วบอกนี่ดิ
นี่เพิ่นบองให้พร้อมพุ่นซุ่มบองก็มี
นี่
ซุ่มบ่บองก็มี
ใส่ปลาแห้งไปพร้อม
อุ้ยพุ่นน่ะแก้วบอง
อืมเพิ่นเพิ่นนั่นตำปลาแห้งไปนำ
เพิ่นบอง เตี้ยโอ้มันก็สินัวตื้มกันเนาะแม่เนาะ บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะบรรยากาศยามมื้อแลง เก็บภาพยามบัดยามบรรยากาศยามมื้อแลงเว้าไปเว้ามาแม่ค้าก็ลิ้นพันแล้ว มันหิวข้าวบ่แม่นหยัง จ้ะอันนี้หมกหยังเนาะนี่เนาะ
นี่หมกหน่อไม้จ้า
หมกหน่อไม้กับหนึ่งเห็ด
หน่อไม้กับหนึ่งเฮ็ด
หมกหน่อไม้กับหนึ่งเห็ดหนึ่งปู สุแนวหนึ่งเลยหนึ่งทั้งเห็ดหนึ่งทั้งปู บองทั้งแก้วแกงทั้งแกงทั้งหวายพุ่นโอ้ย
ลาดปลาเบิดแล้ว
เว้าซื่อๆกับมีเว้าซื่อๆกับน้ำลายเหียคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาเบิ่งขอบคุณค่ะ